อืม คือนิ่มแท้วะ คือนิ่มดีแท้วะรถแหมเบิ่งฮอดก็บ่ได้ยินเสียงแหม เคียงจักแรงนี่ครับคือนิ่มดีแท้ จักแรงนี่
สองร้อยสิบ
เตี้ย อี เอ็ม ร้อย โอ้สัมพ่อมันเสียงดังขึ้นหนึ่งเอ็มแหม
เจ็ดโอเจ็ดเดียวออก
สัมพ่อว่าอยู่ขั้นนั้นเฮ็ดโอเจ็ดดีเออจังก็นี่อยู่สันดอก ครับ โอ้นิ่มแห้งครับ เป็นรถรุ่น สามเฮดครับ สามเฮด แต่ว่าเปลี่ยนหัวใจไหมครับหัวใจ สองเศร้าครับ อี เอ็ม ร้อยเครื่อง หนึ่ง เอ็ม ครับ เบิ้งครับเบิ้งออกให้ครับโกยโกยออกครับ เออเบาดีแห้งเสียงนิ่มอีหลี สัมพ่อเสียงสีนิ่มๆแม่รถคันนี้เฮียน ร้อยเก้าหาบ้าพลังเฮานั่นบ่สู้เลยครับ นี่ครับออกให้ย่างกล้วยๆ ออกให้นิ่มๆเลยครับ ยางน้ำกลนนะครับ ให้กับอารมณ์นะครับ มันแรงครับเขตบ้านผม ไม่ได้ยินเสียงเลยครับออกไร่นะครับ เบิ่งไฟท้ายเลยครับ จะแนวจะแนว ผมก็บ่รู้กันว่าเป็นหยังคนที่ไปทางคุณ ไปแล้วครับนี่รถตัดนำก้นแล้วครับรถสี รถสีกับว่าคันมาไงครับจักรุ่นนี้ยังครับบ่รู้คือกัน ไปแล้วครับ รถสีกับเครื่องร้อยเศร้าครับเจอสองร้อยเศร้าครับ รถสิบล้อกับเครื่องสองร้อยเศร้าคือกัน โอ้เสียงนิ่มแห้งครับมักมัก รถสิบล้อนี่มักแล้วครับ เสียง หนึ่งเอ็ม เงียบดีครับเสียงหนึ่งเอ็มแต่ก่อนคันนี้เฮียนกับหนึ่งเอ็มครับ นิ่มแท้ นิ่มแท้ไม่ได้ยินเสียง โอ้แต่ว่าใส่เกียร์นี่คือจังจึกจึก เปลี่ยนสโลว์ครับฟังกันใส่สโลว์บัดนี้ใส่ให้ เอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิป เพียงเท่านี้ก่อนครับขอสวัสดีครับ